โอ้โห เปลี่ยนแฟน ยี่สิบ คนในเดือนเดียว เทคนิคแพรวพราวหลอกเงิน ถ้าเรื่องเนี้ยเป็นสาวๆคงไม่แปลกนะ แต่ตอนนี้เป็นคุณยายวัย หกสิบ เชื่อไหมล่ะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงสุดฮือฮานะคะ ที่ประเทศจีน หนีไม่พ้นเรื่องราวของคุณยายแซ่เจ้าวัย หกสิบ ปี ถูกตำรวจจับกุม หลังพบพฤติกรรมหลอกเอาเงินจากชาย ประมาณ ยี่สิบ คนในเดือนเดียวนะ โดยใช้แอปหรือเว็บหาคู่ หลอกให้ชายมาติดพัน และใช้อุบายหลอกเงิน เรื่องราวเนี้ยถูกเปิดเผยหลังจากคุณตาแซ่จางซึ่งอายุมากกว่า ทั้งคู่พบกันผ่านแอป แล้วก็มีการนัดเดทกันหลายครั้ง ก่อนที่คุณตาจะพบความผิดปกติหลายอย่าง เกิดระแวงว่าคุณยายเนี่ยอาจจะหลอกลวง แล้วก็รีบหาทางชิ่ง จึงเข้าแจ้งความกับตำรวจ ตาจางเล่าว่าตอนที่เพิ่งทำความรู้จักกัน คุณยายเนี่ยมักจะสวมใส่ชุดนอนเซ็กซี่วิดีโอคอลคุยกัน เมื่อมีการนัดเดท คุณยายจะเชื้อเชิญไปที่บ้าน และจับมือถือแขน สัมผัสอย่างใกล้ชิด และหลอกให้ฝ่ายชายแวะซื้อผลไม้ที่ร้าน โดยจะเลือกผลไม้ราคาสูง ทั้งกีวีทุเรียน เมื่อฝ่ายชายยอมซื้อ คุณยายจะออกอุบาย ฝากผลไม้ไว้ที่ร้าน บอกว่าจะกลับมาเอาทีหลัง และบอกฝ่ายชายว่าเปลี่ยนใจไม่ไปบ้านแล้ว ขอไปทานอาหารที่ร้านแทน เมื่อคุณตาเนี่ยเห็นความผิดปกติและก็พิรุธ จึงรีบชิ่งก่อนที่จะสูญเสียเงินมากกว่านี้ แจ้งความกับตำรวจ และตำรวจก็ทำการสืบสวนพบว่าคุณยายแสบรายนี้มีพฤติกรรมแบบเดียวกับที่ทำกับชายคนอื่นๆ ซึ่งมีอายุมากกว่าตนรวมแล้วมากถึง ยี่สิบ คน ในเวลาหนึ่งเดือนเอง โดยคุณยายเนี่ยจะย้อนกลับไปที่ร้านผลไม้ บอกว่าไม่เอาแล้วนะ แล้วก็ขอรับเงินคืนแทน โดยวิธีเนี้ยหลอกเหยื่อมานักต่อนัก ก่อนที่สุดท้ายอ่ะตำรวจจะเข้าจับกุมคุณยาย พร้อมดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกง ก็เป็นเรื่องจริงนะ อย่าคิดแต่ว่าเฉพาะสาวๆที่แสบ ผู้หญิงแบบคุณยายก็แสบได้เหมือนกันเนาะ ถ้าชอบขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้มีที่มาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ